นี่การไป shopping ที่ตลาดนัดมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปวิดีโอให้ดูด้วยว่าอาหารหรือปลาหรือผักสดที่ประเทศไทยราคาเป็นอย่างไร นี่ก็เป็นปลาทูปลาทูนึ่งนะสดๆใหม่ๆก็ตรงนี้ก็คือหนึ่งตัวสองตัวมันจะอยู่ในแพ็คเดียวกันนะเนี่ยแพ็คเดียวกันแบบนี้ก็คือแพ็คนี้ราคาสี่สิบบาท ส่วนนี้ก็เป็นชะอมเขาจะทำเป็นกำกำแบบนี้นะก็ราคาสิบบาท ส่วนนี้ก็จะเป็นคะน้าเขาก็จะทำเป็นกำแบบนี้นะนี่ก็ราคาสิบบาทเราซื้อมาสองกำก็เนี่ยยี่สิบบาท ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นหอมต้นหอมแล้วก็จะมีผักชีด้วยต้นหอมผักชีนี้ก็ราคายี่สิบบาทก็คือถือว่าผักสดในประเทศไทยอ๋อก็ถือว่าณวันนี้วันนี้เป็นวันที่เป็นต้นเดือนของเดือนสิงหาคมเราจำวันที่ไม่ได้นะก็เอาเป็นว่าราคาวันนี้ไม่แพงแล้วก็ช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยสำหรับประเทศไทย
เดี๋ยววันนี้เราไปดูบรรยากาศตลาดนัดชุมชน แล้วก็ราคาสินค้า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็นแบบไหนบรรยากาศที่แท้จริงนะไม่ตัดเสียงรบกวน แล้วก็ให้เห็นจริงๆตามมาเลยค่ะพาไป shopping ที่ตลาดนัดชุมชน แนะนำราคาสินค้าของสดผักสดปลาสดและอาหารต่างๆ เป็นเอ่อเขาเรียกชุมชนในประเทศไทยนะชุมชนเล็กๆขนาดเล็กอะไรเงี้ยอย่างลูกชิ้นเนี่ยก็คือไม้ละห้าบาท แล้วก็สิบบาทเนี่ยลูกชิ้นเขาทอดให้แล้วก็คือรับประทานกินได้เลยนะเนี่ยนี่เป็นภาพบรรยากาศที่แท้จริงในตลาดนัดชุมชนต่างๆทั่วไทยคือคล้ายๆกันแบบนี้หมดเลยแต่ว่าวันนี้เราก็คือจะเป็นชุมชนตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านลาดกระทิงตรงนี้นะบ้านลาดกระทิงอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราก็จะเป็นประมาณนี้เป็นชุมชนขนาดย่อมๆแต่ว่า
เอา
สินค้าในตลาดก็จะมีมากหลายอย่างมีผักมีของกินมีเครื่องดื่มมีน้ำหวานมีผลไม้มีอะไรคือพูดง่ายๆเลยมาครบจบที่เดียวได้กินทุกอย่างยืนยันได้ว่าครบจบที่เดียวได้กินทุกอย่าง
แคนตาลูป แก้วหนึ่งค่ะ คะ
เครื่องดื่มของหวานยำลาบผักสดผลไม้คือมีหมดทุกอย่างเลยตรงเดียวที่เดียวอาจจะไม่ใช่ตลาดนัดที่ใหญ่โตหรูหราแต่ว่าครบจบมีทุกอย่างจริงๆเนี่ยอย่างเช่นเราตอนนี้คือจะพาไปดูนี่เป็นร้านค้าขายผักก็จะมีพริกสดผักสดอะไรมีครบทุกอย่างเลยนี่เป็นบรรยากาศของตลาดนัดทั่วไปของไทยบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่